สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ ช่องไปหาเลาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสนะครับเดินทางมา ออกจากมุกดาหารนะผมจะไป อำเภอธาตุพนมนะครับ ตั้งใจจะไปไหว้พระธาตุนะครับ แล้วก็ ในระหว่างทางนะครับ ผมมาเจอป้ายหนึ่งเห็นว่ามีวัดสวยอยู่แถวนี้นั่นก็คือ วัดเก่าแก่เป็นวัดโบราณนะครับ วัด มโนรมนะครับ ซึ่งเป็นทางที่ออกจาก มุกดาหารนะครับ มาจะไปทางธาตุนะไม่ใช่วัดภูมโนรมนะคนละวัดนะถ้าวัดภูมโนรมนั้นจะเป็นอยู่บนภูเขานะครับ อันนี้จะเป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณ วัดมโนรมซึ่งเป็นทางเดียวกันนะครับ ที่จะไปชม แก่งกระเบา ไปครับเดี๋ยวพาไปชมวัดสวยอีกวัดหนึ่งครับ วัดมโนภิรมย์นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมวัดสวยวัดนี้ครับ วัดโบราณ มีสิมโบราณนะครับที่นี่โอ้นี่ วัดมโนภิรมย์นะครับอยู่ที่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ เดี๋ยว ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับโน่นแม่น้ำโขง ที่มีสิมโบราณนะครับสิมเก่าแก่โบราณ อันนี้เป็นศาลานะครับ ศาลานี่เป็นศาลาทรงเก่าแก่โบราณครับ นี่ โอ้สวยมากเลยอยากให้คุณเห็น นี่คือวัดมโนภิรมย์นะครับตั้งอยู่ที่หมู่1นะครับบ้านชะโนดตำบลชะโนดอำเภอหว้านใหญ่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ วัดนี้นะครับสร้างมาตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2230 นะครับ โดยท้าวคำสิงห์และญาติพี่น้องรวมทั้งบริวารนะครับที่อพยพเคลื่อนย้ายมาจากฝั่งลาวมาจากเวียงจันทน์นะครับพร้อมกับการมาตั้งบ้านชะโนดนี้แต่ก่อนนะครับวัดนี้ตั้งชื่อเดียวกันกับชื่อหมู่บ้านครับ และลำห้วยที่ไหลผ่านทางด้านที่เหนือของแม่น้ำนี้ก็ชื่อเดียวกันนะครับแต่ต่อมานะครับทางวัดได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดมโนภิรมย์ ส่วนวิหารนะครับสร้างขึ้นเมื่อ ปีพ.ศ. 2296 นะครับนับเป็นแม่แบบของงานสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมท้องถิ่นที่สำคัญนะครับสำหรับใช้ในการศึกษาเปรียบเทียบประวัติศาสตร์ศิลปะท้องถิ่นอีสาน สิ่งที่สำคัญที่ประกาศขึ้นในทะเบียนโบราณสถานได้แก่วิหารนะครับ ก็คือสิมนี่นะครับที่โบราณ วิหารนี้ตามประวัติระบุว่าสร้างขึ้นราวปีพ.ศ. 2296 โดยพระอาจารย์โชติอาจารย์ขะอาจารย์โมก และช่างจากเวียงจันทน์นะครับเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 9.45 เมตรนะครับ ยาว 16.35 เมตรสูง 9.63 เมตรนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกส่วนฐานนะครับเป็นฐานบัวงอน ลูกแก้วอกไก่เตี้ย ตัวอาคารแบ่งออกเป็น5ช่วงเสาโดยช่วงเสาแรกเป็นมุก โถงด้านหน้าซึ่งมีบันไดขึ้น3ด้านคือด้านหน้าด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ราวบันไดประดับด้วย ปูนปั้นรูปสิงห์ศิลปกรรมท้องถิ่นนะครับ ห้องวิหาร มีขนาด4ช่วงห้องเสานะครับ ประตูทางด้านเข้าเป็นบานไม้เหนือกรอบประตูเป็นลายปูนปั้นสวยงามนะครับเป็นซุ้มภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นนาคปกปางมารวิชัยนะครับเป็นพระประธาน บนฐานชุกชีนะครับส่วนภายนอกวิหารนั้นนะครับก็ประดับด้วยไม้สลักลวดลาย แล้วก็ เสาวิหารทาสีนะครับที่หัวเสาประดับด้วยปูนปั้นนะครับส่วนหลังคาก็หลังคาทรงจั่วนะครับมุงกระเบื้องดินเผานะครับกลางสันหลังคาก็ประดับด้วยเจดีย์จำลองนะครับ พระพุทธรูปประธานที่ วิหารนี้นะครับเขาจะสร้างแล้วก็ปั้นอยู่กับปูนขึ้นมาเลยนะครับอยู่กับผนังของวิหารนี้เลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราจะพบเจอที่เป็นพระพุทธรูปแยกหรือตั้งบนฐานทุกชีแยกต่างหากอันนี้คือเขาปั้นอยู่ติดกันกับตัวผนังเลยนะครับเหมือนก่อสร้างพร้อมกับสร้างตัวอาคารเลยครับ ระหว่างที่ผมเดินชมวัดนะครับก็มีลุงที่อยู่บริเวณนั้น นี้นะครับท่านก็ได้เดินมาเล่า เรื่องราวให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าวัดนี้นะครับเป็น ชาวบ้านที่ย้ายอพยพมาจากเวียงจันทร์นะครับแล้วก็เจ้าเมืองเวียงจันทร์นะครับมอบช้างพลายตัวหนึ่งนะครับ ให้กับพระครูกัสสปะมาช่วยสร้างวัดนี้นะครับเนี่ยที่เขาปั้น รูปช้างไว้เป็นอนุสรณ์นะครับเพราะช้างพลายตัวนี้นะครับ เป็นพาหนะที่ข้ามไถ่แพข้ามน้ำโขงมาแล้วก็มาช่วยกันตัดไม้ตัดอะไรลากไม้ชักไม้นะแต่ก่อนมันเป็นป่ารกนะครับตรงบริเวณนี้ลุงท่านเล่าให้ฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ท่านฟังมาอีกทีนะครับว่ามันเป็นป่ารกชัด แล้วก็มาเลือกเอาทำเลตรงนี้สร้างวัดนะครับแล้วก็ใช้ช้างเชือกนี้แหละครับที่เป็นพาหนะในการสร้างวัดเนี่ยนี่เขาก็เลยสร้างเป็นหอพระครูกัสสปะนะครับแล้วจะมีอีกสองท่านนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้ยะทานบุจำได้องค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งยะทานเหมือนกันยะทานอะไรไม่แน่ใจนะครับแต่ว่านี่เขาก็สร้างเป็นอนุสรณ์นะครับแล้วตรง ที่ผมถ่ายให้เห็นนี่ก็คือ ธรรมาสน์โบราณนะครับเป็นธรรมาสน์ที่ทำจากไม้นะครับสมัยก่อนนะธรรมาสน์นะ ที่เอาไว้แสดงธรรมให้กับญาติโยมนะครับนี่คือหลายร้อยปีนะครับนี่มี 300-400 ปีได้นะครับธรรมาสน์อันนี้ มาเห็นลุงที่อยู่นี่บอกว่า เนี่ยอยู่พร้อมกับตั้งวัดนะครับธรรมาสน์อันนี้นะเป็นไม้อันนี้นะเนี่ยครับ เป็นศิลปะโบราณที่เราไม่เคยเห็นเลยนะครับลักษณะธรรมาสน์ลักษณะแบบนี้ไม่เคยพบเจอเพิ่งเจอที่นี่นะครับ
ราชปาน
ครับ
สามองค์
สามองค์เป็น นทานประ กัสสปะ เพิ่นเป็นผู้สร้างวัด
ทางวัดแล้วจังหวะ เนี่ยเพื่อนที่ ให้สร้างเป็นภาระมาก
โอ้บัดนี้เจ้าเมืองเวียงจันทน์ให้สร้างมาตัวหนึ่งให้สร้างมาเสือกหนึ่ง
นี่
ให้มาสร้างวัดให้มาลากไม้ลากตอสร้างวัด
ลากนี่เด้
โอ้สมัยก่อนเราสร้างลากสร้างวัด
ผู้นี้นั่น เล่ากันได้นี่ อันนี้เพื่อนนี่มาทางบ้านนี่
มาสร้างบ้านสร้างเมือง
แม่เนี่ยทางบ้านสนุก
สร้างบ้านนี่แม่นบ่โอ้
แม่เนี่ย นี่มาจากพุทธกัน
มาแต่เวียงพุ่นบ่
มาจากเมืองน้อยอ้อยหนูพุ่นเมืองลาวมาจาก
มาแต่ฟังพุ่นแม่นบ่
น้ำน้อยอ้อยหนู
โอ้เมืองน้ำน้อยอ้อยหนูขามมาแต่พุ่น แต่เก่าเฮากับลาวนี่มันเป็นแผ่นดินเดียวกันเนาะมันบ่ทันได้แยกกันเนาะ
ท่านแยกแล้ว
เฮากับเมืองลาวยังเป็นแผ่นดินเดียวกันอยู่ความน้ำโขงมากก็คือกันได้เดียวกันเนาะแต่เก่านั่น
แม่น
เพิ่นมาสร้างแต่เฮายังบ่ทันได้แบ่งเมืองแบ่งกันนั่นพุ่น เก่าแก่โบราณ
มาสองวัดว่าล่ามตะกอนไผ่ใหม่ได้พันครับมาตะลาวคือกัน เป็นชื่อเพิ่นยทานบู
นิทานบูมเนาะโอ้
มาจาก
มาแต่ฟังผลมาแต่
มาจากพังหมูกัน นี่ ทางวัดนี่ได้ไปทางวัดนั่นวัดป่านี่วัดเนื้อนี่
ทางออกหันแม่นบ่โอ้โอ้แม่นห้อยเพิ่นสร้างนี่ก็ไปสร้างกันต่ออีก
ตัวนี้ไผ่ใหม่เพิ่นมาสอนแพร่ม
มาบูรณะใหม่ว่าซั่น
บูรณะใหม่เรียบร้อยเนี่ยนี่วันนี้พระชาตะกอนเป็น เพิ่นวัดป่าวัดป่ามันเป็นป่าหกแล้วมีช้างเสือผลตะกี้อยู่นะ
โอ้โอ้โอ้
เริ่มไปสร้างไว้หั่น
เข้าสมัยแต่เก่าอะเนาะ
สมัยเขามันเป็นป่า
มันบ่ทันแปลนคือคุมื้อนี่เนาะโอ้
นี่จังว่าสร้างนี่เพิ่นให้มาเป็นพระนะ
โอ้เจ้าเมืองเวียงจันทน์เพิ่นให้มา มาให้สร้างวัดมาให้เป็นพาหนะมาแก่ลากไม้ลากขวานเนาะ
ให้มานำยทานหัวสารกัจปานเนี่ย
โอ้ มาสร้างลากไม้ลากขวาน
ชาวบ้าน
แล้วเขตนี่แม่นบ่
ละเอียดแล้ว
โอ้ บ้านท่าสโนสวรรณเขต
โน่
เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งน้ำของจังหน่อยก่อน โอ้ อันนี้ที่นี่มีท้าวพญายมราชนะครับ นี่นะครับ ที่อื่นเราจะเห็นเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ อันนี้เป็นที่นี่จะเห็นท้าวยมราชนะครับ ท่านสร้างให้คนกราบไหว้นะครับพญายม ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งเมืองลาวนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมอันนี้น่าจะเป็นพระประจำวันเกิดเนาะ เนี่ยครับ พระประจำวันเกิด ดูได้ครับสิมโบราณเก่าแก่อายุหลายร้อยปีเลย ปีพ.ศ. 2200 กว่าๆนะ ตรงนี้มีหอเล็กๆเรียกหออะไรเดี๋ยวเข้าไปดูหอดู โอ้หอพระอุปคุตครับที่นี่ เข้ามาดูได้นะครับเนี่ยหอพระอุปคุตนะครับ อยู่ข้างในนะ ขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับหอพระอุปคุต เป็นหอพระอุปคุต เดี๋ยวเราปิดกลับเข้าไปนะครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นปากน้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมอีกนิดนึงน่าจะเป็นปากน้ำไหม น้ำโขงก็จะมีน้ำแบ่งแม่น้ำเส้นเล็กๆลงสู่น้ำโขงเป็นห้วยเป็นอะไรประมาณนี้นะครับเข้าสู่น้ำโขง น่าจะใช่ครับเนี่ยฮะ แล้วเวลาหน้าน้ำน้ำโขงมันก็จะดันขึ้นมา ดันขึ้นห้วยมาอย่างนี้ นี่นะฮะเห็นไหมฮะมีเรือหาปลา มีศาลาด้วย ศาลาตรงนี้ด้วยนี่ครับปากน้ำโขงนะ ก็ตรงนี้ก็เป็นห้วยเข้ามาข้างวัดเลย มันเข้ามาข้างวัดเลยนะฮะ เดินทางออกจากวัด มโนภิรมย์นะครับเพื่อที่จะ ไปที่อำเภอธาตุพนมนะครับแล้วเดี๋ยวจะแวะเข้าไปกราบพระธาตุพนมนะครับแล้วเดี๋ยว จะถ่ายภาพมาให้ชมครับผมเดี๋ยวติดตามกันไปต่อครับกับไปหาเลาะคลิปนี้ครับ
แล้วผมก็ได้เดินทางนะครับออกจากวัดมโนภิรมย์นะครับที่อำเภอหว้านใหญ่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับมุ่งเข้าสู่จังหวัดนครพนมนะครับก่อนจะเข้าถึงตัวจังหวัดนครพนมนี้ก็จะผ่านอำเภอธาตุพนมนะครับถึงที่นั่นผมอาจจะแวะนะครับ กราบวัดกราบพระธาตุพนมแล้วก็เก็บบรรยากาศเก็บภาพมาฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตตัดจบลงตรงนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเราเจอกันต่ออีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องของเพื่อนนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่อุตส่าห์รับชมมาถึงท้ายคลิป อย่าลืมครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องไปหาเลาะขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม